การทดลองเรื่องแรงพยุงจากของไหล จุดประสงค์ เพื่อศึกษาแรงพยุงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในของเหลว สมมติฐาน น้ำหนักของวัตถุในอากาศมากกว่าน้ำหนักของวัตถุในน้ำ ตัวแปรต้น แรงพยุงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในของเหลว ตัวแปรตาม ค่าของแรงพยุงที่กระทำต่อวัตถุที่อยู่ในของเหลว ตัวแปรควบคุม วัตถุที่ไม่ละลายน้ำ วัสดุอุปกรณ์ 1. เครื่องชั่งสปริง 2. ดินน้ำมัน 3. ถ้วยยูเรกา 4. บีกเกอร์ และ 5. เครื่องชั่งดิจิทัล ขั้นตอนที่ 1 เราจะนำดินน้ำมันมาติดกับเครื่องชั่งสปริงนะครับ แล้ววัดน้ำหนักของดินน้ำมันในอากาศว่าได้เท่าไหร่ แล้วบันทึกผลครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะนำดินน้ำมันอันเดิมมาจุ่มลงในถ้วยยูเรกาที่มีน้ำอยู่ข้างใน และนำบีกเกอร์มารองบริเวณน้ำออกครับ จะสังเกตว่าน้ำก็ล้นออกมาตามรู รอจนน้ำหยุดไหล แล้วบันทึกผลว่าน้ำหนักที่วัดได้เป็นเท่าใด
พอยัง
ที่ 3 นำบีกเกอร์เปล่ามาวางวัดที่เครื่องดิจิตอลแล้วตั้งค่าให้เป็น0ครับ
แล้วเราจะล็อกค่ามันไว้ครับ
ขั้นตอนที่ 4 นำปริมาณน้ำในบีกเกอร์มาชั่งในเครื่องชั่งดิจิตอลแล้วสังเกตว่าน้ำหนักของน้ำตรงกับที่เราชั่งไหมครับ พอเราชั่งน้ำหนักได้ก็ให้นำน้ำหนักนั้นไปลบออกจากน้ำหนักที่ชั่งในอากาศ ก็จะได้น้ำหนักที่วัตถุชั่งอยู่ในน้ำนั่นเองครับ จากการทดลองเราพบว่าเมื่อเราชั่งน้ำหนักของวัตถุในอากาศจะได้น้ำหนักเต็มของวัตถุนั้น แล้วพอเรานำไปจุ่มลงในน้ำ น้ำหนักของวัตถุก็จะเบาลง และเมื่อนำปริมาตรน้ำไปชั่งก็มีน้ำหนักเท่ากับตอนที่ชั่งในน้ำ จึงสรุปได้ว่า ขนาดของแรงพยุงเท่ากับน้ำหนักของของไหลที่มีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของวัตถุที่จมอยู่ในของไหล ซึ่งหาได้จากสูตร FB เท่ากับ mg ลบ T นั่นเองครับ